ยัง
เหมือนไม่เห็นเลย เปลี่ยนนะ
เห็นอยู่เออเออ
ได้ยัง
ยังจับคันไว้เนี่ยมันตอดอยู่ ข้าปลาก่อน จับไปดี แต่มันกินมันจะดึงไปเลย
กินทำยังไงเหรอ
ดึงไปเลย
อันนี้กินยังเนี่ย นี่
มันกินอยู่แต่มันยังไม่ติดเน็ต
ได้ยังได้ยังได้ยัง ได้ยังเนี่ย
ยังเธอลองยกเหยื่อขึ้นมาสิ เห็นไหม มันกินแต่มันยังไม่ติดเน็ต
ผมทิ้งไว้ให้ไว้ไหนอ่ะ
หืม
ลุงลุงเป่งทิ้งเบ็ดตกปลาไปให้ไว้ไหน ลุงเป่งเห็นเห็นทิ้งอยู่ตรงนี้
มันแต่งทิ้งไว้เปล่า
ลุงเป่งเห็นทิ้งไว้ตรงนี้เห็นทิ้งไว้ตรงนี้
อืม สายไม่ดีว่ะ
ก็แปลกใจทำไมมันหักเนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้ ไปหาปลากินกันดีกว่า เดี๋ยวเอ็งไปหาเอ็งมีหน้าที่หาปลากลับบ้านส่วนข้าล่ารางวัลโอเคปะ เออ พอสิบสอง มาคนเดียว
เอาเลย ไม่มีอะไรให้น้องอ่ะเออ
เราลองไปดูกันก่อนไหม
ฮะ
เราลองไปดูกันก่อนดีกว่าว่าคนเยอะไม่เยอะถ้าเกิดคนเยอะก็เปลี่ยนบ่อ ถ้าเกิดคนไม่เยอะแล้วก็เข้า
มาตอน ตอน
นะ
มาตอน มาตอนสาย
เราแล้วก็ไปกัน สักกี่โมง บ่ายโมง
หายหาย
ใหญ่
ไม่ไม่ค่ะ
ว่านะ
ไปไหนแล้ว
มาแล้วครับโดนแล้ว หุ้ยโอ้ย
ปลาแรด ปลาแรด
เฮ้ย
เฮ้ยขาด
ขาดอีกแล้ว
มึงไปเอาสวิงมาเลย
นี่ก็มานั่ง ตกชิงหลิวนะครับ
อืม
วันวันแบบชิวๆนะครับ นี่ตกแบบ balance นะครับ balance ลอยนะครับ ลอยจ๋าเลยครับ
คัน คันหลิวเท่าไหร่ครับ
คันหลิวนี้ใช้ระยะเอ่ออยู่ที่ หนึ่งจุดแปด นะครับสาย
กุ้ง
สายนี้ก็อยู่ที่ สิบ ปอนด์นะครับ ตกแบบ balance
ระหว่าง balance กับไม้ตายแตกต่างยังไง
balance นะครับ อันนี้คือ สมมุตินะครับว่าเอ่ออันนี้คือผิวดินนะครับ เราจะเล่นแบบ balance แตะก็คือว่า ให้แตะอยู่ในแบบนี้ นะครับให้แตะอยู่แบบนี้ถ้าเกิดเป็นไม้ตายก็จะอยู่แบบนี้
อ๋อจะจม
แต่อันนี้ว่าจะให้อยู่ให้อยู่แบบว่ากลางกลางน้ำ เอา หาปลาใหญ่หน่อย บ่อนี้ปลาเล็กเยอะชิบหายเลยเออย่อนๆไปเลย
ตรงนี้เหรอ
เออนั่นแหละย่อนไป สวยลูก เออเนี่ยต่อขึ้นมาหน่อย เอาแล้วครับ หน้าหน้าโชะโชะโชะดิ เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยพันพัน
โอ้ ย ปลาหมอฮะ
อ่ะ
<laughs>
ปากกาถือ
นี่ฮะ
นี่นะครับ
ตกแบบ balance ครับ ปล่อยครับ
อันนี้เล็กไป
ถ้าตกแบบ balance ก็จะมีแบบเกี่ยวชิ้นกับไม่เกี่ยวชิ้นผมอะ
เนี่ยเล็ก
ผมผมผมไม่ใช่มือเก่านะผมมือใหม่นะ แต่ผมเองก็ผมจะตกแค่เหยื่อปลอมกับนี่แหละครับ
โอ
ชิงหลิว
้
แต่ชิงหลิวผมก็ไม่ค่อยได้ตกมากส่วนใหญ่ผมจะให้แฟนผมตกนะครับ
โอ้
ก็มีนะครับ
โอ้อยากลงน้ำ
เกี่ยวชิ้นนะครับ
อยากลงน้ำเหรอ
หุ้มครับ อ้วนเอาย้อนไป
กูอยากลงน้ำ <laughs> ดูข้างหลัง
ปอนไป เคาะเคาะ เออ สวย ตอกโชะ อุ้ย
อุ้ย
ที่อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
มันไม่ทิ้งคันน่ะ
ขอโทษ
โอ้ย
อุ้ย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 ถ่ายเห็นทันไหม
ฮะ
เห็นทันไหม
ทัน
อุ้ยเอาไว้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 
น่าทิ้งคันมากเลยอ่ะ เสียดายว่ะ
เดี๋ยวมันมาอีกเดี๋ยว
เอาเมื่อกี้นะครับตกแบบ balance นะครับ ผิดผิดคิวคือดีดีดีที่ว่าชุดหน้ายังอยู่นะ
ที่ชุดหน้ายังอยู่
เย
เดี๋ยวเดี๋ยว้เดี๋ยว
ย เอาใหม่ครับเอาใหม่ครับ
เอาใหม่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 
นะครับเมื่อกี้ก็ขาดไปนะครับหนึ่งตัว
เมื่อกี้ผิดคิว
ผิดคิวผิดคิวเอาคันตกกุ้งนะครับอันนี้คือคันตกกุ้งนะครับ
ตกกุ้งแข็งแรง
เดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวลองเดี๋ยวเดี๋ยวลองใหม่อันนี้ผมให้แฟนผมตก
โอ
ถ่ายกันสองคนนะค้รับ ผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าเวลาพวกผมตกปลากันน้อยมาก
โอ้ อืม
ช่วงนี้นะครับงานการเยอะ หย่อนไปที่เดิม นั่นนะสวยหย่อนไปเลยโคกโคกเลย เออ ต่อครับ
สายอยู่ไหนวะ เอาลงน้ำดิ
ต่อครับ
เมื่อกี้น่าจะปลาดุกนะ
อันนี้
ที่กิน
อันนี้อันนี้คือตั้งแบบ balance ลอยนะครับลอยแบบลอยมากเลยนะ จับจังหวะวัดดีๆ ไม่ต้องรอจมแบบเมื่อกี้
ดีแล้ว
นี่ปลาน้อย
ติดท้องด้วย
เล็ก
<laughs> ติดปากหรือว่าติดท้อง
ติดปาก
ปลานิล
คราวนี้คราวนี้จะลองแบบว่าไม่เกี่ยวชิ้นนะครับ
นี้ เราจะมาหาปลาใหญ่กันนะครับ
เราจะมาตกเล่นกันครับ
ฮะ
นี่ปั้นติ้ง
หาปลาใหญ่ ดูซิจะมีไหม
หย่อนปุ๊บโขกเลย
เดี๋ยวสิ
นี่กล้องอาจจะไม่ชัดก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ
ปลานิลแน่เลย
นี่ โอ้วัดตังโชคิดว่าปลาใหญ่ ครับดูตัวครับ สองนิ้ว
หนูดูท้อง
ปลามันเข้าปลามันเข้าเร็ว ผมจะลองดูแบบเกี่ยวชิ้นนะครับ ระหว่างเกี่ยวชิ้นกับไม่เกี่ยวชิ้นอะ
หิวข้าว
ผมว่า
อื
ผมว่าเกี่ยวชิ้นอะจะเน้นแบบว่า จะเน้นตัวแบบวัดแต่ต้องคนวัดแม่นๆนะบางทีเกี่ยวชิ้นก็ วัดอยู่บ้างไม่อยู่บ้างแล้วแต่คนนะครับ ผมก็ตกเนี่ยของผมตกเนี้ย ผมก็ดูจาก YouTube อะ <laughs> ไม่มีใครสอนเลย <laughs> ชิงหลิว YouTube อย่างเดียว
อาจารย์อยู่
อุ้ย อุ้ย
ถอยไปก่อน มันเกลียดชิ้นอยู่
อันนี้คือเหยื่อละลายนะครับ อันนี้คือเหยื่อละลายแล้วคราวนี้เหลือแต่ชิ้น คราวนี้นะครับเหลือแต่ชิ้น นี่ครับเรียบร้อย ปลาหมอ
เดี๋ยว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 ไซส์นะครับ
นี
นี่ตัว่ใหญ่อยู่
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
นกชื่อยกพาเลท
แป๊บนึง ถ่ายคลิปอยู่ ถ่ายคลิปอยู่แป๊บนึง
เลยนะ
เกี่ยวชิ้น หาหาลำไม่เจอ
ล้างเลยล้าง
นี่ จับจีบบีบตูด YouTube ล้วนๆครับ
เดี๋ยวไปยกของแล้ว
อย่าเกี่ยวฝั่งนู้นนะ เออ ครับแล้วดูครับ อันนี้คือเหยื่อแตกเร็วนะมันก็จะอยู่ในระดับของมันเลย นะครับ นี่คือลืมพันตะกั่วฟิลครับคือใส่ลูกหมุนอย่างเดียว ถ้าเกิดเป็นชิ้นอ่ะเนี่ยตอนตอนนี้มันเหลือแต่ชิ้น ตอนนี้มันเหลือแต่ชิ้นแหละ รอยเนี่ยรอยแบบนี้คือเหลือแต่ชิ้น ตอกแล้วครับหนึ่งที แต่ดูจังหวะตอกนะครับ นี่ครับ โชหูยว่านแรงไป
ขอโทษ
ขาด
ไม่ขาด
นี่ครับเป๋ไปแล้ว เป๋ไปแล้วเดินไปแล้ว
เดินไปแล้ว
เดินไปแล้ว
เดินเดินเดิน
เนี่ยใหญ่อยู่มั้ง ไปแล้วไปแล้วไปแล้วยกยกอุ้ยอุ้ย
เล็กเล็กเล็ก
สามโลตัวนี้ เลี้ยงสี่ปี
สิบโล
อุ้ยอุ้ยปลาหมอตัวยังใหญ่อะ
อุ้ยอ้วนตับเลยหมึกไข่
มา
ไข่แน่เลย
โอ้ยดูปลาหมอครับ
อุ้ยน้องก็ตกด้วยหมึก
อืม
อุ้ยไข่
อืมโอ้ยังใหญ่อะ
เฮ้ยท้องไข่ดูดิดูไข่อันนึง
เออ
เห็นไหม
เออโอ้ตัวตัวใหญ่มากเลย ครับปล่อยครับ
หมึกออนิวตกด้วย
ตกด้วยเหรอนิว
<laughs> นิว
ปล่อยปล่อยปล่อยไปนะครับ
ไหนมีเบ็ดเปล่าไหน
คราวนี้ลองชิ้นเอาชิ้นอย่างเดียว
เฮ้ยมันมีเบ็ด
อ้วนเอายอมไปแล้ว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
แป๊บนึงนะ
เอาคลิปก่อน
มาแล้วมาแล้วมือ
นี่ครับจังหวะตอกครับเดินแล้วตอกแล้วครับ
ไปแล้วเดินแล้ว
เหมือนหมดนะครับรอดูอีกแป๊บหนึ่งไม่หมดครับโชะเลย
เดี๋ยว
นี่ไง นี่ไงนี่ไงนี่ไง ใจเย็นใจเย็นเบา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  เบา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 
เฮ้ย
อุ้ยปลาใหญ่ครับ
ปล่อยเลยนะ
ปลาใหญ่ครับปลาใหญ่
ถ้าปล่อยเลยนะถ้าไปถ้าปล่อยเลยนะ
เออถ้าเกิดไปก็ปล่อยเลยโอ้ปลานิลใหญ่ครับ โอ้ปลานิลใหญ่ปลานิลใหญ่ มาแล้วมาแล้วโอ้ ค่อยๆค่อยๆล้างไว้เบาๆ
อยู่แล้วไม่มันติดติดติดเสาติดเสา
ใหญ่ครับใหญ่ ติดเสาแหลกอุ้ย
อุ้ยไอ้มือสวิงทำไมไม่เอามา
เดี๋ยวก่อน
ทำไมไม่เอาสวิงมา
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะเลี้ยง เลี้ยงไว้ก่อนเลี้ยง
มึก
เลี้ยงไว้เลี้ยงไว้เออเออ
ไม่เลี้ยงแล้วถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว เบาเบา ถึงวะ ถึงวะถึงวะ
ถึงถึง อ้ายอือ
ถามยายเอาวะ
เออ
ถามยายปลาป่ะ
จากที่ข้างล่างผมก็ซื้อ
นี่ครับปลานิลตัวยังใหญ่ฮะ
อ๋อยาย ถามพี่เอ็ม
นี่ครับตกตกแบบ
ปานิน
balance ครับดูครับมันจะดูดเห็นไหม มันจะดูดเข้าไปเลยนะถ้าเกิดว่าเราเกี่ยวชิ้นอ่ะพอมันดูดมันก็จะแบบเราส่งได้
พี่เอ เอาปลานินเปล่าปลานินใหญ่
นี่ฮะ
ใส่กระชัง
ตกแบบ balance
ใส่ไว้ก่อนแป๊บนึงนะ
เอาตะกร้าเออ
ใส่ตะกร้าไว้เอาฝากมัน ตะกร้านี้หรอ
อืมใช่ใช่อ้วนใช่ นี่ครับ ตัวใหญ่มาก สำหรับบ่อนี้นะ ตัวประมาณหกขีดได้มั้ง
ได้ถึงอยู่ นี่
ห้อยไว้ตรงนั้นข้างหลัง หลังจากเจว่านตกไปหลายตัวแล้วนะครับผมจะขอตก
จบบาง
ตกบ้างนะครับ ไม่ไหวแล้วครับเซียนครับ ผมจะเป็นคนหนึ่งที่แบบว่าวัดเร็วนะ เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวดูนะว่าผมเป็นคนวัดเร็วขนาดไหน
มา ไหนมาใส่เหยื่อให้ ระวังตามมือเด้อ
ให้เดี๋ยวใส่เอง
ไม่ให้ให้หนูให้น้อง
อ๋อให้เอานิ้ว
ให้นิ้วตก
เมื่อวานเราตกได้ตัวใหญ่ด้วย
อืมเมื่อวานได้ตัวใหญ่ด้วย หาหย่อนเลย
อันนี้เอาชิ้นนะครับเอาชิ้นเกี่ยว
หย่อนเลยหย่อนเลย
ถ้าเกิดอยากจะให้แบบว่าวัดแบบว่าชัวร์ๆนะครับ วัดแบบชัวร์ๆคือเดี๋ยวดูนะมันจะกินแบบว่าพอมันกินแล้วเราส่งเราส่งให้มันกินเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยอย่างเงี้ยถอน
เออแบบ อืม
อุ้ยใหญ่ปะ
ฮะ
ใหญ่
นี่มาเลี้ยงให้ ปล่อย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 
อุ้ยอุ้ยไปแล้วไปแล้ว เข้าเหล็กเข้าเหล็กเข้าเหล็กค่อยๆ
รู้แล้วรู้แล้ว
โอ้ยปลานิลใหญ่เหี้ย
เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเล็กเล็ก
เขาเล่น
เล็ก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  อุ้ย
อุ้ย
อุ้ย เฮียถูกกันเหล็ก กูบอกแล้วไอ้เหี้ยตกฝั่งนี้ก็ดีอยู่แล้ว ก็กูบอกแล้ว ดูดิ เออหลุดเลยหลุดเหมือนกันเลย
หลุดเลย
มันถูกันเหล็กตรงนั้นน่ะเห็นไหม มึงบอกให้มันปล่อยปล่อยไปอ่ะปล่อยได้แต่มันถูกันเหล็กเว้ย
หลุดเลยปลา
ยังไงมันต้องตกฝั่งนี้เนี่ยเผื่อตกฝั่งนี้ก็ได้
ถ้าไม่มี
หลุดเลยเหรอ
หลุดเลย
แป๊บนึง
ปลาตัวใหญ่ไม่มีใครมาให้
ไม่มีใครมาให้ แป๊บนึงนะ
วันนี้ก็มานั่งดู ว่านนะครับมานั่งชิ่งหลิว ชิ่งหลิวก็เอาคันตกกุ้งฮะคันตกกุ้ง หนึ่งจุดแปด นะครับมาตก ครับสายก็ใช้อยู่ที่สิบปอนด์นะครับ ตกแบบ balance ลอยนะครับ โดนตัวใหญ่ขาดไปเยอะแล้ว แบบเนี่ยมันเป็นความสุขเล็กๆครับ ในยามวันที่แบบเราว่าง ถอนแล้ว <laughs>
ตาเอ๋
สายสายกูมี แต่พี่ไม่มีกุ้งนะ เดี๋ยวพี่มัด
ไม่ลงฟังก็ได้นะ
เนี่ยเอาเบ็ดคันนู้นมาตกก็ได้เอานิว ดึงออกมา
หนูไม่ต้อง เปิดไม่เอาแล้ว ไม่ต้อง
เอามานี่มา กูคันมา
ได้ดูแน่นะ ถ้าสมมติมึงซื้อนะให้แม่
กูไม่กล้าซื้อ ฮะแม่กูจะแบบเหมือนคนหัวโตเลยนะเว้ย จริง อ่าเร็ว
จะซื้อเป็นไฟให้แม่
อืมแม่เขาอยากได้
มีหกร้อยกว่าบาทอ่ะ หลังจากนี้ก็ไม่ลดแล้วแหละ ลดไปถึงสาม
มาแล้ว
ไม่ได้
หลังจากที่หลุดและขาดไป
หลายอัน
หลายดอกมาก ดีนะครับที่ทุ่นยังอยู่เพราะว่ามีแค่ดอกเดียว
อือหือ เฮ้ยไข่มุดวะไอ้ฟูอ่ะ
อืม
นู่นนู่นโอ้โหดูโบหน้า
ไหนวะ
นั่นไง
ฮะ
เห็นยัง
อ๋อเห็นแล้ว ตอดแล้วครับ เอานิวอย่าเดินบ่อยนะครับ
เฮ้ยเขาว่าจะได้ปลาใหญ่เลยอ๋อ แมงปอเกาะ
อืมชัดๆเลยดอกนี้ชัดๆเลยตัวโอ้โหเป็นง่าเป็นง่า นี่อันนี้ตกแบบ balance ทงเทง <laughs> ตั้งให้ลอยพอ ตั้งไม่เก่งครับแต่ตั้งได้ นี่คือตั้งให้ลอยคือแบบให้หางมันขึ้นให้สุดคือ ให้มันเห็นน่ะ ถ่ายแล้วเห็นพอแล้ว
มึงก็ซูมออกหน่อย เออพอ
ปลา ปลามาเพียบเลยข้างหลัง
อืม ปลามาเพียบเลย เกี่ยวชิ้นปะ
เกี่ยว เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นมาเปลี่ยนใหม่เลย
เดี๋ยว ยังยัง เฮ้ยอันนั้นก็อยู่บ้านเองนี่หว่า
เอาขึ้นมา อะไรอะ
ไอเขาเรียกว่าอะไรวะ ที่ตรงติดตรงคอ
กูคิดก่อนมันคืออะไรวะ
ที่ห้อยคอแล้วโทรศัพท์ห้อยได้อะ ที่หนีบโทรศัพท์หรือว่าหนีบโกโปรอะ
อ๋อที่หนีบ
หนีบโกโปรอะ
เออโกโปร
หรือว่าหนีบโทรศัพท์
ปล่อยเลย
ทำไมมาเพียบจัง
โอเค
มาเพียบเลย
ไม่ หรือเหยื่อหมด
อ้วนเยอะทุ่นไปฝั่งนู้น
อืมปล่อยไป
เมื่อวานลุงแปงได้ปลาช่อนด้วย
ตัวใหญ่ไหม
ตัวยาวใหญ่มาก
ตัวใหญ่
อืม เดินแล้ว
อืมปล่อยกัน
ว้า หายไปแล้ว
อืมเล็กเกิน
ไปปลาบิน ระวังโดนน้อง
มันจะกัด <laughs> ขอโทษ
มันจะกัดเหรอดูปลา
ดูปะ ดู
ตัวติด
ไม่กัดหรอก
ต่อไปสองเจ็ดเราจะนั่งตรงตรงไหน
เนี่ย
นู่นเลย
สั่งละ
หรือว่าเอาตรงนี้
เออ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 มุมนู้นสวย
มุมไหนมุมมุมนู้นอะ
มุมนู้นสวยเออ
แล้วแล้วกูถ่ายตรงนี้
นะ
แล้วกูถ่ายตรงนี้เออ
ได้
ไป
มุมมุมกล้องมันสวยด้วย แล้วเดี๋ยวเอาเอ้ยไม่มีขาตั้งกล้องนี่หว่า
นี่ไง
มีอีกอันนึงดิจะได้จ่ายถ่ายข้างหลังค่ะ
งาน ปล้นเจ๊
อืม โอ้ยไม่เอา
อันนี้เหนียวหน่อยนะข้างนอกอะ แต่ก็กะเอาแล้วกันว่าแตกยัง แตกแล้วเนี่ย
อืมปล่อยไป เน้นชัวร์
เหี้ยกลืนแน่เลยเนี่ย
ไม่เกินหลัก ตอดอยู่
ใหญ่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 เอาละครับว่านโดนแล้วครับของใหญ่ครับ
อุ้ย อุ้ย
เอาละครับว่านโดนของใหญ่แล้วครับ
อุ้ย ไอ้ลูก
ฮะ
อะไรเนี่ย
ขายแล้ว
อะไรอ่ะ
โอ้ดูครับไปนู่นเลย
อุ้ย ดูดิ
ชุดที่ห้า
อืม ทิ้งคันแล้วนะ